ไม่พูดทำเพลงแล้วกันนะครับผมอัพเลยแล้วกันนะครับเนาะไปเลย4 ล้าน โว้ยยูเนอร์9ดาวมาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE เรนเจอร์ อีกแล้วนั่นเองนะครับผมไวเลน ก็ผมมีอะไรจะมาถามนั่นเองนะครับคุณดูครับผมมีตัวจะมาอัปเกรดมันอยู่2ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็อัปเกรดได้ด้วยผมจะอัปเกรดมันดีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมอันนี้ผมมาถามเพื่อนๆนะว่าผมอัปเกรดเนี่ยมันแบบคุ้มค่าหรือไม่นะฮะผมแต่ผมจะอัปเกรดอยู่แล้วแหละครับผมแต่มาถามเพื่อนๆว่าผมอัปเกรดไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมตัวที่ผมจะมาอัปเกรดในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็นตัวนี้เลยนะผมตัวแรกก็ตัวนี้อมยิ้มองุ่นนั่นเองนะครับผมตัวนี้ผมก็พร้อมที่อัปเกรดมันได้แล้วนั่นเองนะครับผมคนดูครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับผมอีกตัวหนึ่งที่ผมสามารถอัพเป็น9ดาวได้นั่นเองนะครับผมก็คือเชียร์ลีดเดอร์นี่แหละครับผมเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้านี่เลยครับผมสามารถอัพเป็น9ดาวได้นั่นเองนะครับคนดูครับผมควรอัพเป็น9ดาวหรือเปล่าครับคนดูครับเนี่ยเห็นไหมมันมีอัพเป็น9ดาวได้แล้วนะครับผมเนี่ยผมสามารถอัพเป็น9ดาวได้แล้วครับผมแต่แบบผมไม่รู้ว่าผมจะอัพดีไหมนะครับผม9ดาวนั่นเองนะครับคนดูครับผมคนดูคิดว่าผมอัพเป็น9ดาวดีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็มีเพื่อนๆนะครับผมบอกผมมานะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมเกือบแม่นผมเติมไปแล้วแม่เนี่ย นะครับผม ไม่นางดอกนะครับผมก็คือเพื่อนๆมาบอกผมว่าไอเนี่ย ไอ game pass อันนี้ครับผมอันสุดท้ายนะครับผมมันคือเป็น skin ป้อมนะครับผมมันคือเป็น skin ป้อมปืนนั่นเองนะครับผมคือมันไม่ใช่ตัวละครนั่นเองนะครับวัยรุ่นก็แบบผมเกือบไปแล้วนั่นเองนะครับวัยรุ่นที่แรกผมก็นึกว่ามันเป็นตัวละครไม่เนาะหามึงเอ้ย เดี๋ยวเราจะมาอัพตัวนี้ก่อนละกันนะฮะผมอมยิ้มองุ่นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเพิ่มระดับมันก่อนละกันนะครับผมคลิปในวันนี้เราจะมาเพิ่มระดับนะครับผมเราจะมาอัพเกรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเค ผมมีกบเลียวนาร์ดอยู่ประมาณ 7-8 ตัวนี่แหละครับผมประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวอัพไปก่อนนะผมคือมันตันอยู่ที่140ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะแบบอัพไปเลย เย้อมยิ้มองุ่นตันแล้วเว้ย อมยิ้มองุ่นตันแล้วครับผมอุ้ยเลือดอยู่ที่17ล้านเลยนั่นเองนะครับผมนี่ไงเราสามารถอัพเป็น ระดับ เขาเรียกว่าระดับอะไรวะระดับอะไรก็ไม่รู้นะผมดาวสีฟ้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดนะครับผมตอนนี้เราสามารถอัปเกรดมันได้แล้วผมแต่ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เลย นะครับผมจัดไปเลยลูกพ่อ เอาใส่ไปอีก2ตัวนะครับผม level max พอดีเด้นะครับผมมาเลยกุย ว้าว level max แล้วนั่นเองนะครับคุณดูอุ้ยค่าพลังกับเลือดนี่ก็แบบ เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับผมคนดูครับผมเท่าที่ผมดูมานั่นเองนะครับผมสองตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยครับผมสองตัวที่ผมอัพเมื่อกี้นะครับผมทักษะมันคล้ายๆกันนั่นเองนะครับผมเหมือนมันจะสลับกันนี่แหละครับผมคุณดู ทักษะตัวนี้ก็ทักษะแรกของมันก็คือยกเลิกภาวะอมตะของสูตร3วินั่นเองนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับผมตัวนี้ก็ skill ที่เราจะได้นะครับผมต่อไปนั่นเองนะครับผมยกเลิกอมตะของสูตรนั่นเองนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่บอกนะครับผมว่ากี่วินั่นเองนะครับผมน่าจะยกเลิกทั้งแบบอันนั้นเลยหรือเปล่านั่นเองนะผมอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมทำให้สูตรชะงัก5วินั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เหมือน skill แรกของ skill อันนี้นั่นเองนะครับผมต่อไป skill ที่เราจะได้รับของตัวนี้นั่นเองนะผมหลังจากที่เราอัพมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นสร้าง barrier ในพื้นที่4วินะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 40% นั่นเองนะครับผม ก็เหมือนตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผม skill ที่มีติด skill ที่ตัวนี้มีเลยนั่นเองนะครับผมสร้าง barrier 4วิ สร้าง barrier ในพื้นที่4วิ4วินะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 40% ของพลังชีวิต 7 วินาทีนะครับผมคือมันคล้ายๆกันนะครับผมอัพไปปุ๊บแล้วก็อันนี้มามันก็คล้ายๆกันนะครับคนดูครับผมจะอัพทั้งสองตัวเลยแล้วกันนะครับผมคือแบบว่าไม่มีแบบเอาจริงๆคือมันคล้ายๆกันมากเลยนะผมสองตัวนี้นั่นเองนะผมแต่ตัวที่ผมอัพได้ตอนนี้นั่นเองนะผมก็คือตัวนี้เลยนั่นเองนะผมเราสามารถอัพได้แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมเราขาดอีกหนึ่งนะครับผมคือเราขาดอันนี้นั่นเองนะครับผม เราขาดมรกตนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอัพตัวนี้เลยนะครับผมเย้ โอเคกูเป็นบ้าแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัพอันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมวัยรุ่นนั่นเองนะครับผมมีอุปกรณ์ติดตั้งอยู่บนตัวเรนเจอร์ปัจจุบันเมื่ออุปกรณ์ใส่จะคงอยู่ โอเคครับผม ไปกันเลยจ่ายไป 1,600,000 โอ้ ได้มาแล้วนั่นเองนะครับผมวัยรุ่นเย้ นี่ไงได้มาแล้วก็ตอนนี้คือมันตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดูครับผมคือเราต้องใช้กบลีโอนาร์ดนะครับผมในการอัปเกรดมันต่อนั่นเองนะครับผมคือผมมีอยู่3ตัวดีคนดูครับผมอัพดีไหมครับผม คือตอนนี้ผมมีอยู่3ตัวนั่นเองนะครับผมกบลีโอนาร์ดนั่นเองนะครับผมถ้าเราเอา3ตัวอันนี้อัพไปนะครับผมมันจะกลายเป็นเลเวล155นะครับผมคนดูครับผมคนดูคิดว่ายังไงอัพดีไหมหรือผมจะเอากบลีโอนาร์ดนะครับผมมาอัพให้ตัวนี้ดีหรือเปล่าครับคนดูครับผมกบลีโอนาร์ดนั่นเองนะครับผม หรือผมจะเอามาอัพให้ตัวนี้ดีครับวัยรุ่นนะครับผมถ้าผมเอามาอัพให้ตัวนี้นะครับผมก็ จะได้ถึงเลเวล170เลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ตัวนี้แล้วกันนะครับผมตัวนั้นก็ค่อยหากบเดียวดาดมาอัพให้มันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผมไป ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะครับผมอัพตัวนี้นะครับผมก็อัพตัวนี้แหละครับผมวัยรุ่นมา โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู status มันหน่อยนะผมเดี๋ยวเราจะมาดู stat มันหน่อยนะครับผมว่า ตอนนี้นะครับผมอุ้ยเลือดของตัวนี้นะครับผมปาไปที่เกือบ10ล้านนะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่1.4 ล้านนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมารับอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับคนดูครับผมก็ผมเพิ่งได้มานะผมเมื่อกี้ผมเพิ่งอัพตันไป2ตัวนะผมเราจะได้เพชรมา10เพชรมั้งนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผม น่าจะใช่นะครับผมโอเคได้มาอีก10เพชรนี่หว่านะครับผมโอเค ก็ มาผมตัดสินใจละผมจะอัพนี่นะครับผมจะอัพเชียร์ลีดเดอร์นะครับผมสีฟ้านั่นเองนะผมเป็นระดับ9ดาวเลยนะครับผมมา
Wow.
ไม่พูดทำเพลงแล้วกันนะครับผมอัพเลยแล้วกันนะครับเนาะมา ลุย ไปเลย4ล้าน โว้ยเชียร์ลีดเดอร์9ดาวมาแล้วเย้ ว้าวเชียร์ลีดเดอร์9ดาวเรามาแล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้เชียร์ลีดเดอร์9ดาวเราก็เป็น9ดาวเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา เพิ่มระดับมันก่อนละกันนะครับคนดูครับผมโอเคเดี๋ยวขออัปเกรดก่อนละกันนะครับวัยรุ่นครับผมเดี๋ยวก็ ขออัปเกรดมันก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้มันเลเวลตันก่อนตัวนี้ก็โอเคแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คือเชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าผมอัพได้แบบ100เลเวล136อยู่ครับผมตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแบบว่าทยอยอัพมันนะครับผมอยู่นะครับผมคนดูครับผมโอเค ตอนนี้เราก็แบบว่ามี9ดาวคือแบบว่าเป็นตัวแรกของผมนะครับผมที่แบบว่าเป็น9ดาวนะครับผมว้าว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  ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับ LINE เรนเจอร์ ก็รอติดตามชมนะครับผมวัยรุ่นไว้เจอกันบ๊ายบายครับ